เราสไตล์การขับเราเราชอบรถนุ่มขนาดไหน หรือแข็งกระด้างหน่อยๆนะครับ ก็ถ้าฝนตกมันก็อย่าให้ถึงกับตึงมากเดี๋ยวมันจะลื่นอะไรประมาณอย่างนี้นะครับนะ กด sub นะครับ กด sub กด sub เลยครับ ถ้ากด sub ยังไม่พอกดไลค์และกดแชร์ไว้ด้วยครับ
Two hours later.
สภาพสีก็ยังดูดีมากๆเลยนะ แล้วก็สภาพแวดล้อมของรถก็ถือว่า น่าสนใจมากๆ เรียกว่าเห็นปุ๊บก็เข้าขั้นสะดุดตาเลยทีเดียวเชียว ถ้าเป็นรถสภาพเดิมๆจริงๆนะ ก็ให้มันเดิมกันไปเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นรถมีอายุอานามแล้วนะ ผมส่วนตัวผมแนะนำนิดนึงนะ ถ้าบอกว่าหม้อน้ำปีเนียมเนี่ยก็คือหม้อน้ำอลูมิเนียมเนี่ย ถือว่าน่าสนใจนะครับ รถมีอายุได้หม้อน้ำอลูมิเนียมนี่ช่วยเรื่องลดความร้อนเครื่องยนต์ได้จริงนะ เออ ถ้าเจอประเภทที่เขาโฆษณาบอกว่าเปลี่ยนมาแล้วนี่ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่น่าสนใจนะ ท่านไปทำเองเปลี่ยนเองหมดอีกเยอะนะครับนะ สภาพงามๆ ราคาเบาๆ สบายใจสบายกระเป๋าขนาดนี้นะครับ ควักเงินจ่ายไปได้รถสภาพแบบนี้มาขับนะผมว่าไม่มีคำว่าเสียดายเลยนะ